แวบ ปกติมาซ้อมตีลังกาจะเจอผู้รบกวนคนเดียว อันนี้ตามเพื่อนมาด้วย โอเคครับ ไม่เป็นอันซ้อมเหมือนเดิมหวัดดีครับ มาอีกแล้ว ตัวเดิมเลยครับ
เดิมตัวที่หนึ่ง
แล้วก็พก <laughs> ของกินมาด้วย มา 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 ในขณะที่คนกำลังจะซ้อมไม่ได้ซ้อมอีกแล้วครับ
ไม่ได้ซ้อมแล้วครับ
หนักเลยทีนี้
หนักเลยอ้าจะก็จุ๊บจุ๊บกันด้วย ก็จุ๊บจุ๊บกันด้วยอ่ะ อ่าเน่ดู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 
จัดการครับ
เธอต้องตั้งกล้องแล้วก็มาให้คนละตัว
อืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เชิญครับ ตามสบาย
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันแย่งกัน
แย่งกัน
ใช่
อืม จบ <laughs> เอ้ย ของกินไม่ได้อยู่ตรงนี้ ของกินอยู่นี่ เอ้ย หันหน้ามัน
แจ้ฉีกแจ้ฉีกเอาไว้ตรงนั้น
อ่า
อ่ะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวพี่จะให้อีกตัวนึง
ไม่ได้มาขายของนะครับแค่แบบเออเอาพกมาด้วย
ไม่ได้มาขายของ
เพราะว่าที่สวนหลวงนี่แมวมันเยอะ
เออนู่นน่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
นู่นนู่นเอานู่นนู่นนู่นทางนู่นทางนู่นทางนู่นก่อนเลยทางนู่นก่อนเลย
หันทางนี้ ทางนี้ทางนี้ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล นี่นี่นี่เดี๋ยว
อ่ะอ่ะอ่ะหันตูดให้กล้องด้วย
มาละ หันตูดให้กล้องไม่เป็นไรครับ หันมาทางนี้ครับ ตามมา ตามมา คลิปนี้น่าจะถูกใจทาสแมวนะครับ ไม่ไม่ได้มาตีลังกาอีกแล้ว เอาเข้าไป โอ้ย เบา อืม อืม หันให้เห็นกล้องเลยอะ
อืม
อร่อยไหมจ๊ะ บีบบีบให้อยู่เนี่ย
นี่ นะอีกตัวหนึ่งมาลูกมานี่นี่
อาหารแมวเลีย ใช่ปะเขาเขาเรียกอาหารหรือขนมแมว
ใช่ ขนมแมวเลียขนมแมวเลียอ๋อนี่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 
โดนโดนแมว โดนแมวลุมครับ
อุ้ยขอโทษค่ะเข้าจมูกไปแล้ว
เอ้ย แล้วมันแย่งกันไอ้
นี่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 
แย่งกันหนักเลย
โอ้
อืม
โอ้ เย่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  เย่เย่
อืม
อร่อยอร่อยกินไปกินไป กินไปกินไป
คลิปนี้น่าจะถูกใจทาสแมวเดี๋ยวนะ บีบีให้กัน
อืม
อืม
อ่ะกินกินกิน อ่ะกินกินกิน
เอาไป
กินไป มันแสดงว่ามันรู้นะคะว่า
คลิป คนจะต้องมา
เออ
อืม เอาเข้าไป
อืม มันรู้ว่าคนจะต้องมาไม่พอ ตอนแรก เอาขนมแมวเลียให้ตัวเปิดตัวเดียววันนี้มันพาเพื่อนมาด้วย
ตอนแรกบอกว่าจะไม่ขายของแต่ว่าถ้าเจ้าของแบรนด์นี้มาเห็นสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะครับเนี่ย
ไอ้เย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 ้
โชว์ชัดมากอ่ะ อ่ะวางกล้องไว้ เห็นตูดอีกแล้ว
เห็นตูดอีกแล้ว
มันจะกัดมือผมแล้วนู่น
อ่ะมามามาอ่ะมามามาเดี๋ยวพี่บีบให้เองมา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 นี่นี่ไอตัวนี้มันยังไม่
มาเชิญ คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ โชว์โชว์แมวกินขนมอย่างเดียว เอาไว้ดูแบบเพลินๆตาแล้วกันนะครับ <laughs>
ไอ้หนูไม่ได้ลูกพอแล้วของหนูพอแล้ว
แย่งกันเอาละ
แย่งกันแล้วไอ้เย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 
อย่าอย่ากัดกันอย่ากัดเริ่มละเริ่มละ
ไอ้เยเยเย ไอ้เยเยอ่ะอ่ะให้นิดนึงให้นึงอ่ะพอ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 ของพี่เขาลูกของหนูหมดแล้ว
<laughs>
ไอ้มือ
เรียบร้อย